สวัสดีครับนี่คือช่องเกษตร พาทัวร์นี่คือเกษตรนะครับเลี้ยงไก่ไข่นะครับผม ไก่ไข่นะครับมาดูกันครับว่า หลังจากที่ให้อาหารแล้วนะครับ อันนี้ให้อาหารรอบสองนะครับคือรอบบ่าย รอบแรก โทษทีฮะยังล็อกไม่เสร็จอ่าโอเคมาดูกันนะครับ นี่ไก่นะฮะสองร้อยตัว เป็นไงครับ เรามาดูการผลผลิตที่ได้นะนี่คือไข่ไก่ นะครับอันนี้คือออกกระจัดกระจาย นะ ให้ไข่ไก่ที่ใหญ่ นะเลี้ยงไก่ยังไงให้ไข่ดกนะมาดูกันสองร้อยตัวเกษตรพาทัวร์ครับตอนนี้กำลังกินอาหารอยู่นะครับนะ อืม จะพามาเก็บไข่ไก่นะครับ ในนี้ก็ออกเยอะนะครับมาดูครับ จะไม่ค่อย มีที่ออกแต่ก็ออกเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงไก่ไข่นะครับเลี้ยงยังไงให้ไก่ออกไข่ดกนะครับมาดูครับ เต็มจำนวนครับผมอันนี้เก็บรอบสองแล้วนะ รอบแรกเก็บไปแล้วนะครับ เยอะมากครับแต่ละวัน นะครับ เราก็ให้อาหาร อย่างเดียวนะครับไม่ได้ประหยัดต้นทุนมาดูกันครับนี่ไก่แม่ไก่ นี่ อารมณ์ดีเชื่องเชื่อนะครับนี่ เราเก็บไข่ไก่กันเยอะนะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม นี่คือไข่ไก่นะครับ เลี้ยงยังไงให้ไข่ไก่เยอะๆก็ดูนะครับมีวิธีเลี้ยงครับ นะครับสามารถ เอาขายได้เลยฮะนี่ไก่ กินอาหารทั้งกินทั้งร้องมาดูกัน ยังไม่หมดนะครับมีเยอะมาก ตอนนี้กำลังกินอาหารรอบสองนะครับ นี่คือผลผลิตที่ได้นะนี่คือแกบ แกบที่อยู่นี่ไปดูรังไข่อีกที ไก่ไข่พร้อมไข่เรามาดูกันนี่ ไข่อีกแล้วไข่เยอะๆเป็นยังไงครับผมไข่ไก่ เยอะมากๆครับไข่ไก่นี่ สุดยอดเลยครับ เราก็เก็บครับเก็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 บผลผลิตที่ได้จากน้องไก่ น้องไก่ให้ผลผลิตดี ไก่สุขภาพดีไก่แข็งแรงนะครับ นี่ครับไข่ไก่ ไข่ไก่เยอะๆเลี้ยงยังไงให้ออกไข่ดี นะครับเดี๋ยวลุงจะบอกท้ายคลิปนะครับว่าเลี้ยงยังไงให้ออก ออกไข่ดี ด้วยอาหารสูตรไหนจะบอกนะครับผม นะครับนี่กินอาหารแล้ว ให้อาหารวันละสอง สองมื้อครับ ไก่ไก่แข็งแรงกินดีพร้อมออกไข่ นะครับ เต็มตัว ถ้าให้อาหารเกินปริมาณก็ไม่ออกไข่ครับอันนี้ นี่ระบบน้ำหยด <laughs> หยดเลยครับ นะครับนี่ครับ คอกนี้สองร้อยตัวนะครับ